สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเหม่งน้อยจะพา คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาเดินนะคะเที่ยวออกกำลังกายนะคะกับชุดสวยๆนะคะ ชุดหวานแหววมากเลยนะคะ ก็เดินผ่านบ้าน ยายน้ำมนต์นะคะเดินผ่านบ้านยายน้ำมนต์นะคะ อีกหน่อยก็ถึงบ้านเจ๊ดอกแก้วนะคะ แม่เลี้ยงนะคะ วันนี้เหม่งน้อยนะคะ ใส่ชุดหวานแหววนะคะ เดินเที่ยวนะคะ หลังจากที่เข้าโรงเรียนมานะคะ น้องก็ พวกคุณครูก็พาฝึกเดินนะคะ ฝึกแสดง ก็ตอนนี้ก็น้องก็ได้หลายหลายท่าแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน้องก็พัฒนาการได้เร็วมากนะคะ พัฒนาการน้องได้เร็วนะคะ วันนี้ก็เดินผ่านเจ๊ดอกแก้วนะคะ จะมากินน้ำกับเขาบ่นี่ ฮะแมง จะมากินน้ำกับเขาบ่
มาเก่งลูกปะ
ไป
เดินต่อปะ เจอ
อุ้ยเจ๊ดอกแก้วจะมาตามมาแล้ว ไปไหม <laughs> เจ๊ดอกแก้ว ไปเดี๋ยวจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้เดินออกกำลังกายพร้อมกับเม่งนะคะ กับชุดหวานหวานแหววนะคะ กับชุดหวานแหววของน้องนะคะ นี่ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ตัดชุด สวยๆให้เหม่งน้อยนะคะได้มีชุดใส่ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ให้น้องนะคะ ตั้งแต่ที่น้องอยู่กับแม่คือ น้องจะฉีกนะคะ น้องจะยังไม่ค่อยชินนะคะ ตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนแล้ว น้องจะ พูดกันรู้เรื่องแล้วนะคะ นี่ใส่ได้นานนะคะ น้อง นี่
แก้วตาทางนี้นะครับ
ทางนี้ก็เป็นบ้านของแก้วตานะคะ กับยายเกตนะคะ ซอยนี้ก็มี1 2 3 4ครอบครัวนะคะ
5 6โน่นครับ
4ครอบครัวนะคะ โอ้ยนะคะ ใจละลายเลยนะคะ ชุดหวานแหววของเม่งนี่คือใจละลายเลยนะคะ หวานมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เหม่งน้อย ตอนที่น้องอยู่กับแม่นะคะ ตอนที่น้องอยู่กับแม่ ก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะ เวลาใส่ชุดน้องก็จะยังยากอยู่นะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้ใส่มาตั้งแต่เกิดนะคะ น้องไม่ได้ใส่มาตั้งแต่เกิดนะคะ น้องมาใส่ตอนที่แบบ ได้เกือบปีนะคะน้องก็ ยังไม่ค่อยชินนะคะ ก็เลยนี่ชุดนะคะ ก็เลยเอามาใส่ ช่วงที่น้องได้เข้าโรงเรียนนะคะน้องก็ เก่งแล้วนะคะ ชุดอะไรก็ใส่ได้หมดแล้วนะคะตอนนี้ วันนี้น้องก็ใส่ชุดสวยๆได้เดินนะคะ จะได้ชินนะคะ ออกไปข้างนอกก็จะเจอรถเจออะไรอย่างนี้นะคะเวลาเสียงดัง น้องจะได้ไม่ตื่นตกใจกลัวนะคะเจอพวก สัตว์ต่างๆนะคะ เจอเพื่อนด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ จะฝึกน้องเช้าเย็นทุกวันนะคะ จะฝึกน้องเช้าเย็นทุกวันเพื่อให้น้องได้ชิน นะคะ เพื่อให้น้องจะได้ชินนะคะ กับการที่ต้องใช้ ชีวิตทุกๆวันนะคะ โอ้ยเดินสาย ก้น <laughs> โอ้ยดูชุดนะคะเอ็นดูชุดนางมากเลยนะคะหวานแหววมากเลยนะคะ <laughs> เพิ่มความสดใส เพิ่มความสดใสมากเลยนะคะ โอ้ยนะคะเมงน้อย ยอดเลยนะคะ นี่นะคะ เวลาพาน้องออกมาข้างนอกก็จะเจอรถเจอ แบบอะไรอย่างนี้ที่น้องที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่บอกให้หยุดก็หยุดได้นะคะ บอกว่าให้น้องหยุดเดินอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่น้องออกมาข้างนอกน้องจะได้เจอรถเจอเพื่อนเจอ บางทีก็เจอพวก วัวพวกควายอะไรอย่างนี้นะคะน้องจะได้ไม่ตื่นตกใจ นี่นะคะ เก่งมาก ไปต่อ บอกไปต่อก็ไปได้นะคะบอกหยุดก็ คือสามารถฟังตามคำสั่งได้แล้วนะคะ นี่ โอ้เดินสะบัดหางดูนะคะพลิ้วมากเลยนะคะเมง แม่สุดยอดเลยนะคะ เดินสะบัดหางเลยนะคะ เดินสะบัดหางนี่พลิ้วเลยนะคะ มาในชุดหวานแหววนะคะ <laughs> เก่งมากเลยนะคะ แต่ก่อนที่ คือจะใส่ในตัวน้องไม่ได้เลยนะคะจะใส่ในตัวน้องไม่ได้เลยนะคะน้องจะเหมือนจักรจี้นะคะ ตอนนี้รู้ภาษาแล้ว ตอนนี้รู้ภาษาแล้วคือ เก่งนะคะ เหมือนจะเล็กไปไหมต่อหมู
พอดีเลย
เก่งๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ชุดที่คุณแม่ให้มาดูนะคะคุ้มค่ามากเลยนะคะเมงใส่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาออกงานแล้วนะคะนี่คนเก่ง นี่ก็พาเขาเดินเล็มหญ้านะคะ เล็มหญ้าข้างทางได้แล้วแต่ก่อนเข้าใหม่ๆนี่ไม่ยอมกินนะคะ แต่ก่อนวันแรกที่พาน้องเข้าเรียนนะคะพาน้องเดิน ยังกลัวนะคะไม่กล้ากระจับอะไรกินเลยนะคะ เพราะว่าออกมาข้างนอกก็จะเจอรถเจอหลายๆคันนะคะ นี่ก็มาอีกแล้ว ไม่กลัวนะคะ นิ่งนะคะ ตอนนี้น้องก็นิ่งแล้วนะคะ วันนั้นเจอรถพ่วงเป็นไงบ้างตาหมู
ก็ไม่เป็นไรก็นิ่งดีนะ
วันนั้นเจอรถพ่วงตาหมูแทบจะ <laughs> ตาหมูนี่กลัวกว่าลูกนะคะแต่ว่าลูกเขาก็นิ่งนะคะ วันนั้นแบบรถพ่วง มาแบบแรงนะคะ มิงก็ยังยืนกินหญ้าเฉยก็ถือว่า บททดสอบนี้ก็คือผ่านนะคะผ่าน แต่ว่าออกงานได้นะคะ แต่ว่า ต้องฝึกน้องทุกวันเพราะว่ากลัวน้องลืมนะคะ กลัวน้องลืม ก็จะได้ เรียนรู้ทุกวันนะคะ ฝึกแสดงฝึกโชว์อย่างนี้ก็ต้องทุกวันนะคะ นานรถหกล้อก็มาอีกแล้วนะคะ ออกมาข้างนอกคือจะเจอแบบ ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่แต่ในบ้านคือจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ มาอย่างนี้คือโลกภายนอกนะคะ พาออกมาเจอโลกภายนอก เช้าเย็นนะคะ พาออกมาเจอ เช้าเย็นทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่แต่ในบ้านคือบ้านของแม่ควาน อยู่ในซอยนะคะนานๆจะมีรถเข้าไปทีนะคะ <laughs> นานๆจะมีรถเข้าไปทีนะคะ ส่วนอยู่นี่คือข้างทางก็จะได้เจอเพื่อนช้างนะคะ สี่ครอบครัวนะคะที่อยู่ซอยด้วยกันกับแม่ควานนะคะ ก็จะได้เจอจะได้ทักทายกันนะคะจะได้เข้าเพื่อนได้นะคะ เวลาพาไปหากันจะได้ไม่วิ่งนะคะ นี่นะคะ คือถ้าพามาข้างนอกคือจะเห็น แบบ หลายๆอย่างนะคะเจอเพื่อนเจอรถเจอ อะไรทุกอย่างเลยนะคะ ดูคนสวยกินนิ่งมากเลยนะคะนิ่ง อิ่มหรือยังเนาะนะคะ อิ่มหรือยังเนาะนี่ ป้าอิ่มหรือยังเนาะ อิ่มหรือยัง ป้ากลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปเดินไป จะได้ชินหลายๆที่นะคะ จะได้ชินหลายๆที่นะคะ จะได้ชินหลายๆที่นะแมง โอ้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  ไม่ควานติดลม <laughs> ไม่ควานติดลมแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะพาเหม่งกลับบ้านก่อนนะคะโอ้ยดูนะคะ มืดมาเลยนะคะ แม่แม่จ๋า มืดครึ้มมาเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าสวัสดีค่ะ